ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆนะครับที่สวนผัก นะวันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่สวนผักนะครับ ถ้าเราอยู่สวนผักนะครับอยู่คนเดียวนะครับ เราจะรู้สึกน่ากลัวหรือเปล่า นะครับ มันแตกต่างอย่างไรกับการอยู่บ้านใหญ่ อยู่กับ คนเยอะๆบรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับแบบนี้แต่ถ้าจะไม่เงียบก็จะเป็นพวกหมานะฮะที่จะไม่เงียบ ที่ทำให้ บรรยากาศเริ่มแบบ ไม่น่ากลัว ผมพูดจะไม่ขาดคำครับ ก็พากัน เห่ากันละ นำสุนัขนะครับมาเลี้ยงมาอยู่กับเรานะครับมานอนด้วยให้เขานอนเฝ้าอยู่ข้างนอก ก็มันก็เป็นการอุ่นใจอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องความปลอดภัยก็ต้องมาก่อน ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นิดหนึ่งแต่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลาประมาณ6โมงแล้วนะครับก็เป็นเวลาที่ ตื่นรดผักกันนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะตั้งแต่มืด นะครับวันนี้ผมก็จะมารดผักนะครับแล้วก็บำรุงนะครับผักอะไรต่างๆนะฮะซึ่งการปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยก็คือค่อนข้างจะเหนื่อยกว่าการใช้เคมีนะครับเพราะว่าเราต้องบำรุงทุก 2-3 วันนะฮะต่อครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็แล้วแต่ พืชแต่ละตัวแล้วแต่ปุ๋ยที่เราจะให้นะครับก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับปลูกผักปลอดสารพิษนะครับแต่เรื่องราคานะครับก็ ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกันกับปลูกผัก เคมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนบริโภคส่วนมากเขาจะนิยมผักสวยนะครับผักไม่สวยเขาก็ไม่ค่อยได้มองนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตระหนักถึงเรื่องสารพิษตกค้างที่อยู่ในผักนะครับคือส่วนมากคน ก็จะไปตระหนักตอนที่ ตัวเองป่วยตัวเองนอนโรงพยาบาลแล้วนะครับก็คือวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกนะฮะประมาณนั้น นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือผมก็ได้กินเองนะครับได้ให้ครอบครัวได้กินได้สุขภาพที่ดีนะครับก็เรื่องราคาผมก็ไม่ได้อะไรนะฮะก็ ถึงแม้จะราคาใกล้เคียงกับ สารเคมีนะครับผมก็ ยัง มีความสุขกับมันยังสามารถทำไปเรื่อยๆเพราะว่าสิ่งที่ได้มากกว่าเงินที่ผมเอาไปขายก็คือสุขภาพนะครับสุขภาพต่างๆที่ผม ได้รับนะฮะทั้งผมแล้วก็ คนในครอบครัวของผมญาติพี่น้องนะครับที่ได้กินผักของผมโอเคครับวันนี้แค่นี้ผมก็สุขใจแล้วนะฮะไม่ต้องอะไรมากนะครับเช้านี้ประมาณ 17-18 องศานะครับก็ค่อนข้างที่จะหนาวอยู่ ปลาดุกนะฮะตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะมีน้อยแล้วนะฮะเพราะว่า จับไป ประกอบอาหารนะครับหลายครั้งแล้วก็ เอาไปขายบ้างนะครับ หายแล้ว พอมีหลงเหลือบ้างนะครับ ต้นใหญ่นี้ก็จะเป็นต้นกะเพรานะครับ แล้วก็ต้นมะเขือ อันนี้ก็เป็นผักชีใหม่นะฮะก็ เริ่มงอกอยู่เหมือนกันนะ <coughs> นี่ก็เป็นต้นผักชีนะฮะ ปุ๋ยที่ใส่ที่เห็นอยู่นะฮะดำๆก็คือจะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวเป็นหลักเนี่ยเขาชอบมากนะฮะ พืช ขี้วัวเขาเนี่ยจะให้ไนโตรเจนนะครับจะให้พวก บำรุงต้นบำรุงใบอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ก็ลงผักไป หลายแปลงแล้วนะครับก็เริ่มปลูกใหม่นะครับบางแปลงก็ยังให้เก็บอยู่นะครับก็ยัง ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับก็บางแปลงก็ หญ้าก็เยอะอยู่นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นแมงลักนะครับก็ ปลูกผสมผสานกันอันนี้ก็จะเป็นพริก นะฮะ ถึงเช้านี้นะฮะฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้ครับที่ผมจะพามาดูนะครับในส่วนของการเพาะ เมล็ดผักนะครับก็ตรงนี้จะเป็น การเพาะนะฮะตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผัก กาดแก้วนะครับ ผักกาดหอมนะครับแล้วก็กะหล่ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับว่าจะโตขนาดไหนแล้วนะฮะตอนนี้ผมเพาะและปล่อยคลิปลงไปแล้วนะฮะก็ไปดูคลิป พวก สาเหตุนะครับที่จะทำให้การเพาะไม่เกิดนะฮะเดี๋ยวให้ขึ้นเป็นตัว I ขึ้นยัง นะครับนี่ครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับแต่ผักที่ผมปลูกนะครับก็คือผมได้ทำการทดลองนะครับเกือบทุกซองนะครับว่ามันได้ผลจริงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ปลูกแล้วไม่ขึ้นนะครับก็สามารถสั่งซื้อเมล็ดจากผมไปลองไปปลูกดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับก็ผมก็จะ แบ่งขายนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจจะ สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์จากผมนะครับก็ แบ่งๆกันนะครับดีกว่าเราไปซื้อเองหรือว่าซื้อตามเพจอะไรแล้วเอามาปลูกแล้วไม่เกิดนะครับส่วนมากคนก็จะโทษตัวเองว่าปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นเพราะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะครับผมคิดว่ามือใครปลูกนะก็เกิดเหมือนกันนะก็ยังไงก็ ลองดูฮะโอเคเดี๋ยวเขาเอามาชมนะครับกันต่อเลยนะ สำหรับตรงนี้ผมลงไปประมาณอาทิตย์นะฮะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผักกาดแก้วนะฮะนี่ฮะเริ่มสวยงาม เริ่มอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ลงหลังนะฮะแปลงนี้ลงหลัง เดี๋ยวให้ดู นะนี่ ผักกาดแก้ว นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นสวน เป็นต้นส้มโอนะครับตอนนี้ก็ออกดอกออกผลแล้วนะฮะ นี่ครับดอกของเขาดอกของส้มโอนะฮะ นี่นะ ฮะ ก็ ออก ผลแบบตอนนี้มีผึ้งนะครับโอ้ผมเกือบผึ้งต่อย <laughs> แต่ตอนนี้ผึ้งกำลังผสมเกสรอยู่นะฮะ กำลังผสมเกสรอยู่ก็ไม่อยากรบกวนอะไรมากนะฮะเดี๋ยว โดนต่อยนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนผมต้องไปปิดน้ำ <coughs> โอเคครับเรามาพูดกันต่อในส่วนของการ อยู่บ้านสวนนะครับว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่อยู่บ้านสวนแล้วอยากให้ปลอดภัยขึ้นนะครับก็แนะนำให้ปลูกไม่ใช่ให้ปลูก <laughs> ให้เลี้ยงพวกสี่ขานี้นะครับ ดูแลอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ดูแลสี่ขานี้วันนี้ก็มี security นะครับ3ตัวด้วยกันนะครับก็มีดำนะครับ มีลาเต้นะครับ ลาเต้นี้จะนอนเฝ้าหน้าประตู ทางเข้าเลยนะครับแล้วก็จะมีกี้ลาดตระเวนนะครับโดยรอบนะครับอยู่ในโซนหน้านะฮะ นะครับ สวนของผมนะครับก็ไฟฟ้าโชคดีที่มันยังอยู่ในส่วนของบริเวณของหมู่บ้านนะครับก็มีไฟฟ้าถึง นะครับก็ไม่ต้อง ใช้พวก เขาเรียกว่าตะเกียงหรืออะไรนะครับก็มีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตถึงนะครับก็ลากเข้านะครับกระท่อมของผมสวนของผมบ้านของผม นะครับ บริเวณข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นบริเวณ ก็จะเงียบๆหน่อยนะ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าอยากปลอดภัยก็ทำรั้วทำอะไรให้มิดชิด ผักข้างหน้านะครับก็ผักแบบปลูกง่ายๆนะครับเนี่ยครับในกระสอบก็ได้เช่นกันนะครับเราก็ปลูกไว้หน้าบ้านตกแต่งนะครับนี่จะรกหน่อยนะครับของผม ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้ จัดการอะไรมากนะครับตื่นเช้ามารดผักก็ต้องไปเลี้ยงวัวต่อนะครับ ก็มี นี่ก็ปลูกผักชีนะครับมีพวกกะละมังเก่าๆอะไรเงี้ย ก็เอามาปลูกได้นะ ข้าวโพดนะก็ตั้งแต่รอบนู้นฮะ แล้วก็นี่ถั่วนะฮะก็ยังได้กินนะฮะที่ผมปล่อยคลิปไปตั้งนานเกือบเดือนละก็ยังกินอยู่เรื่อยๆนะฮะนี่ฮะก็ยังมีผลมีอะไรให้กินนะต้นแต่ถ้า ผมไม่ได้รดน้ำแล้วนะก็เริ่มตายแล้ว นะ เต้ ไหนเต้เต้ไหม นะไหนดำ โอเค นี่ครับ security ของผมนะครับวันนี้ก็มา3ตัวอีก2ตัว นะครับไทบ้านกับมะลิเนี่ยก็มะลิก็คือดูแลลูกนะครับเพราะว่ามะลิคลอดลูกนะครับส่วนไทบ้านก็ขังไว้ในกรงนะครับเพราะว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่หายดี 100% นะครับ ส่วน3ตัวนี้ก็ตัวผู้ทั้งหมดนะครับก็จะมาตามผมตลอดนะครับไปไหนมาไหนนะฮะตามตลอดติดตัวตลอดนะฮะ ก็เป็นความปลอดภัยนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะการอยู่บ้านสวนนะครับก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากเลย นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับไม่ต้องแบบบรรยากาศช่วงเช้าๆที่ ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่คิดอยากจะมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็ พามารีวิวแนะนำนะครับการ ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนนะครับ สามารถทำได้สามารถสัมผัสได้เช่นกันนะ